สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ไอ ดี Podcast Podcast จะพาทุกคนนะคะ ไปรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop ถ้ามีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจ หรือว่าเรื่องราวไหนที่กำลังเป็นกระแสอยู่ เราก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ มาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะ สำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะมาพูดถึง Girl Group นะคะ ที่ถือว่าตอนนี้เนี่ยมาแรงมากๆนะคะ สำหรับสาวๆวง ไอซ์ จากค่าย Starship Entertainment นั่นเอง พวกเธอเนี่ยนะคะเป็นวงน้องใหม่ที่ประสบความสำเร็จมากๆ แล้วก็ได้รับรางวัลต่างๆมากมาย แล้วก็ยังเป็นวงน้องใหม่ที่สามารถชนะในรายการเพลงเร็วที่สุดอีกด้วยนะคะ และเพลงโปรโมทของพวกเธออย่างเพลง Eleven เนี่ยก็เรียกได้ว่าโด่งดัง แล้วก็มีการพูดถึงมากๆ วงไอซ์เนี่ยประกอบไปด้วยสมาชิกทั้งหมด หก คน ก็ได้แก่ ยูจิน วอนยอง เร กาอึน ลิส แล้วก็อีซอนะคะ การประสบความสำเร็จของวงไอซ์เนี่ยทำให้สมาชิกทั้ง หก คนเนี่ยได้รับการพูดถึงแล้วก็อยู่ในกระแสตลอด ในตอนแรกที่ทางค่ายเนี่ยได้พูดถึงเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ที่จะประกอบไปด้วยยูจิน แล้วก็วอนยอง ซึ่งเป็นอดีตสมาชิกของ ไอ จี วัน เนี่ยแฟนๆนะคะก็ค่อนข้างกังวลว่าสมาชิกที่เหลือเนี่ยจะเคมีเข้ากันกับยูจินและวอนยองได้หรือเปล่านะคะ แต่ว่าพอเปิดตัวสมาชิกอีก สี่ คนอย่างกาอึน เร อีซอ แล้วก็ลิสออกมาเนี่ยก็ทำให้เห็นว่าสมาชิกของไอทั้ง หก คนเนี่ยนะคะมีความลงตัว และทุกคนเนี่ยก็ทำให้เห็นว่าสมาชิกของไอทั้ง หก คนเนี่ยนะคะสามารถเข้ากันได้ดีนะคะ แล้วทุกคนเนี่ยก็มีเสน่ห์ที่เป็นเอกลักษณ์ จนทำให้พวกเธอเนี่ยนะคะได้มีการพูดถึงตลอด สำหรับวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงอีกหนึ่งสมาชิกของไอซ์ที่เธอเนี่ยก็ได้รับความสนใจตั้งแต่เปิดตัวจนปัจจุบันเลยนะคะสำหรับลิสนั่นเองนะคะ ซึ่งลิสเนี่ยก็เป็นสมาชิกอีกหนึ่งคนของไอซ์ลิสเนี่ยนะคะเธอเป็นคนหนึ่งที่ตอนแรกเนี่ยหลายๆคนเนี่ยคิดว่าเธอเนี่ยไม่ใช่คนเกาหลีนะคะ น่าจะเป็นชาวต่างชาติแน่นอน อาจจะเป็นที่ตอนนั้นเนี่ยนะคะเปิดตัวออกมาเนี่ยสีผมของเธอนะคะ แล้วก็หน้าตาของเธอ แต่แท้จริงแล้วนะคะ เธอเป็นคนเกาหลีแท้ๆเลย เธอเป็นคนหนึ่งนะคะที่มีเสียงร้องที่มีเสน่ห์แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ เสียงร้องของลิสเนี่ยนะคะทำให้ได้รับคำชื่นชมอย่างมาก ใน part intro ของเพลง Eleven เนี่ยนะคะ เสียงร้องของลิสเนี่ยก็เพราะขนาดที่แบบว่าเทรนเนอร์ของ Starship เนี่ยนะคะยังต้องตะลึงเลยและท่าเต้นของไอซ์เนี่ยนะคะก็เป็นท่าเต้นที่ต้องใช้พลัง แต่ว่าลิสเนี่ยเธอก็ยังควบคุมเสียงร้องของเธอได้อย่างดีนะคะทำให้เสียงร้องมั่นคงตลอดเพลงเลย และเพื่อที่จะให้การร้องสดออกมาดีเนี่ยนะคะลิสเธอก็พยายามอย่างหนัก เธอเนี่ยนะคะกลัวว่าเสียงร้องจะออกมาไม่ดีขนาดเต้น เธอจึงฝึกซ้อมร้องไปด้วยนะคะ แล้วก็วิ่งไปด้วย แล้วก็ทำหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็จะเห็นได้ว่าลิสเนี่ยนะคะเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าร้องเพลง cover ในรายการต่างๆ ทุกคนเนี่ยจะเห็นได้ว่าเสียงร้องของเธอเนี่ยเพราะมากๆนะคะทำให้หลายคนเนี่ยทราบได้อย่างแน่นอนว่าเธอเนี่ยคือ main vocal ของวง และเรื่องที่หลายๆคนเนี่ยมักจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับลิซนะคะ อย่างที่บอกไปก็คือ หลายๆคนเนี่ยคิดว่าลิซเนี่ยไม่ใช่คนเกาหลีแต่ว่าเป็นชาวต่างชาติ และอีกอย่างนะคะที่ทำให้หลายๆคนเข้าใจผิดเนี่ยก็น่าจะเป็น stage name ของเธอนะคะ ที่มีชื่อว่าลิซนั่นเองทำให้ถูกเข้าใจผิดนะคะ แต่ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเธอเป็นคนเกาหลีแท้ๆเลย เธอเนี่ยนะคะเกิดที่เกาะเซจูแล้วก็เติบโตที่นั่น และจากนั้นเนี่ยนะคะความฝันของเธอก็คือนักร้อง เธอเนี่ยจึงได้เดินตามหาความฝันนะคะ ในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยเธอได้ไปออดิชั่นนะคะ แล้วก็เป็นการออดิชั่นที่จัดตั้งโดย Starship แล้วก็ Pepsi นะคะในตอนนั้น ซึ่งตอนนั้นเนี่ยวอนยองกับยูจินเนี่ยซึ่งเป็นสมาชิกของ IVE ในปัจจุบันเนี่ยยังเป็นสมาชิกของไอจือวอนอยู่เลยนะคะ และด้วยเสียงที่มีเสน่ห์ของลิซนะคะทำให้เธอเนี่ยผ่านการออดิชั่น และหลังจากนั้นนะคะ เธอก็ได้เข้าฝึกที่ Starship Entertainment นะคะ เธอเนี่ยฝึกได้ สอง ปี เธอก็ได้เดบิวต์เป็นวง IVE ตอนลิซเนี่ยนะคะยังอยู่ที่มอต้น แล้วก็เธอเนี่ยเคยไปร่วมใน เอ็ม วี ของแทยอน Girl Generation ด้วยนะคะ ใน เอ็ม วี เพลง This Christmas นะคะของแทยอน ในตอนนั้นเนี่ยนะคะลิซเนี่ยก็เล่นเป็นแทยอนตอนเด็กๆ และด้วยเหตุผลนี้นะคะทำให้หลายคนเนี่ยมักจะคิดว่าลิซเนี่ยเธอเคยเป็นอดีตเด็กฝึกของ เอส เอ็ม หรือเปล่านะคะ แต่ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยไม่ใช่นะคะลิซเนี่ยนะคะได้เคย cover เพลง This Christmas ของแทยอนนะคะ แล้วเธอเนี่ยก็ชื่นชอบแทยอนมากๆนะคะ เธอเคยฝันว่าอยากจะเป็นนักร้องแบบแทยอนลิซเนี่ยนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะขี้อายนะคะ ถ้าลิซเนี่ยนะคะขี้อายขึ้นมาเนี่ยเธอก็มักจะแสดงออกทางสีหน้าทันทีเลยนะคะ จนทำให้หลายๆคนเนี่ยดูออกนะคะ เพราะว่าหน้าของเธอเนี่ยแสดงเป็นมะเขือเทศเลย แต่ว่ายูจินเนี่ยก็ได้บอกนะคะว่ามักจะเห็นลิซเนี่ยเป็นแบบนี้ในตอนที่เธอเนี่ยเดบิวต์ใหม่ๆนะแต่ถึงแม้ว่าเธอจะขี้อายนะคะ แต่ว่าเธอก็จะมีมุมแบบซุกซนมากๆตอนอยู่กับเพื่อนๆเหมือนกันลิซเนี่ยเป็นคนที่ตื่นเต้นมากๆนะคะกับการกินถ้าเธอเนี่ยเหนื่อยๆแล้วเธอเนี่ยได้กินอาหารที่เธอชอบ เธอก็จะรู้สึกดีขึ้นนะคะ และช่วงก่อนอัดเพลงเนี่ยนะคะ เธอก็จะกินกุกบับถ้วยใหญ่เลย โดยลิซเนี่ยนะคะก็มีชื่อจริงว่าคิมจีวอนนั่นเองในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยตอนที่เธอเป็นเด็กฝึกนะคะที่ Starship Entertainment เนี่ยก็มีดาราคนหนึ่งนะคะที่ Starship เหมือนกันก็มีชื่อเดียวกันกับเธอนะคะ นั่นก็คือคิมจีวอนนั่นเอง ซึ่งก็เป็นนักแสดงชื่อดังนะคะ ที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จัก แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยนะคะคิมจีวอนก็ได้ย้ายไปอยู่ค่ายใหม่แล้วเป็นค่ายนักแสดงนะคะทำให้ลิซเนี่ยนะคะ เธอก็ได้ชื่อว่าลิซจนมาถึงปัจจุบันนี้เลยนี่แหละค่ะก็เป็นเรื่องราวนะคะของลิซสมาชิกวง IVE อีกคนหนึ่งที่เป็นแฟนเนี่ยต่างให้ความสนใจกับเธอแล้วก็มีการพูดถึงเธอนะคะเรียกได้ว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่มีเสน่ห์อย่างโดดเด่นแล้วก็เป็นเอกลักษณ์มากๆ ยังไงนะคะ ก็อย่าลืมติดตามผลงานของวง IVE นะคะเป็นกำลังใจให้สมาชิกทั้ง หก คนรวมทั้งลิซกันด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้หรือว่ามีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ